และฉันพบกันสวัสดี โอเคนะคะอ่ะทีนี้ก่อนเราจะมาเริ่มเรียนทำยังไงก่อนลูก มีครูเพื่อนมีกิจกรรมนะคะ ให้เด็กๆได้บริหารอะไรเอ่ย อะไรเพื่อนอันนี้
สมอง
สมองใช่ไหมคะ เขาเรียกว่า brain gym เคยได้ยินไหม
ได้ค่ะ
เคยได้ยิน อ่ะทีนี้ให้เด็กๆทำมือแบบนี้ลูก นี่เป็นรูปตัวอะไร ตัว L
ตัว L
เออ ตัว L อ่ะ ทีนี้อย่างนี้ลูก อ่ะ นิ้วชี้จรดนิ้วโป้งลูก นะ นิ้วชี้จรดนิ้วโป้งทำได้ไหมไหนตุ๊กตามทำสิ อ่ะ นิ้วชี้จรดนิ้วโป้งนะคะ อ่ะ ทีนี้ครูเพื่อนจะให้เด็กๆนะคะ ค่อยๆเลื่อนขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ลูก อย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะลูก อ่ะ แล้วครูเพื่อนจะร้องเพลงไปด้วย เพลงอะไรเอ่ยรู้ไหม
แมงมุม
เพลงแมงมุม โอเค อ่ะ งั้นให้เด็กๆ เด็กๆ คนไหนร้องเพลงแมงมุมได้ช่วยครูเพื่อนร้องนะคะ โอเคนะ
ค่ะ
อ่ะ 1 2 3แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสงสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไปขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุกวาวโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ทีนี้ลูก วันนี้นะคะ เราจะมาเรียน เกี่ยวกับอะไร เด็กๆรู้ไหม
รู้
รู้เหรอ รู้อย่าเพิ่งบอกนะ รู้จุจุไว้ก่อน อ่ะ ทีนี้ครูเพื่อนมีภาพปริศนาลูก จะมาให้เด็กๆร่วมกันทายว่าวันนี้ ไม่สิ ว่ารูปนี้คือรูปอะไรนะคะ อ่ะ ทีนี้ถามก่อน เด็กๆอยากเปิดหมายเลขอะไรเป็นหมายเลขแรกคะ เอาเลขอะไรลูก
เลขหนึ่งเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งใช่ไหมอ่ะเลขหนึ่งนะ อ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ อึช นู่เห็นไหม มีเป็นเลข มีเป็นรูปอะไรเนี่ย มองเห็นไหมคะ
มองเห็น
รูปอะไรเอ่ย
ไม่รู้
ยังไม่รู้ ยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นต้องเปิดต่อใช่ไหม อ่ะ เปิดเลขอะไรดีลูก
เลขสอง
เลขสองอ่ะ เลขสองนะคะ อ่ะ เลขสอง ว้าว เลขไอ้รูปอะไรเนี่ย ดูออกไหมคะ
ไม่หนึ่ง
ไม่รู้ อ่ะ งั้นเปิดเลขอะไรต่อ
เลขสาม
เลขสามอ่ะ เลขสามนะคะ อ่ะ รู้หรือยัง
ยัง
ยัง เพราะฉะนั้นต้องเปิดแถวล่างด้วย อ่ะ เลขสี่ใช่ไหมคะ อ่ะ เลขสี่ลูก เลขสี่ เอ้ย
เป็นตลาด
เฮ้ยอะไรนะ
ตลาด
ตลาดเหรอจริงเปล่าอ่ะไหนครูเพิ่มลองเปิดเลข6นะ ว่าใช่จริงไหม
คุณครูมองไม่เห็นเลย
ว่าใช่จริงไหมอ่ะเด็กๆนั่งกับที่ลูกไม่ต้องมา
ตลาดจริงด้วย
ตลาดไหม
ตลาด
อ่ะไหนเปิดเลข5นะตลาดนะ เป็นยังไงเอ่ยรูปอะไรเอ่ย
ตลาด
รูปตลาดใช่ไหมคะรูปตลาด ทีนี้เด็กๆรู้หรือเปล่า ว่าตลาดคืออะไร รู้ไหม
รู้ค่ะ
ตลาดมีไว้ทำอะไร รู้ไหม อ่ะบางคนอาจจะยังไม่รู้ไหนใครเคยไปตลาดยกมือขึ้น
รู้
ตลาดเป็นยังไงลูกขายอะไรเอ่ย
ขายผักขายผลไม้แล้วก็ขายของ
แล้วก็ขายมีของเล่นด้วยใช่ไหม มีของเล่นด้วยทีนี้วันนี้ลูกครูเพื่อนนะคะมีนิทานจะมาเล่าให้เด็กๆฟัง ครูเพื่อนมีนิทานจะมาเล่าให้เด็กๆฟังเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ตลาด เรามาดูนะ ใครเคยฟังไหม เคยฟังเรื่องนี้ไหมคะ
เคยฟัง
รู้จักไหมนี่เด็กผู้หญิงคนนี้คือใคร
กุ้งกิ่ง
กุ้งกิ่งใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเด็กๆตั้งใจฟังนะคะ
ค่ะ
ว่าเรื่องนี้คือเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร แล้วก็ทำข้อตกลงกันก่อนระหว่างที่ครูเพื่อนเล่านะคะลูกเด็กๆต้องเป็นยังไงคะ
เบาๆไม่พูดแทรกครูเพื่อน
ไม่พูดแทรกครูเพื่อนถ้าเด็กๆมีคำถามให้เด็กๆรอถามตอนครูเพื่อนเล่านิทาน
เสร็จ
เสร็จแล้วโอเคนะคะ รับทราบทุกคนนะคะ
รับทราบค่ะ
รับทราบแล้วนะ ชื่อนิทานเรื่องนี้นะคะชื่อเรื่องว่ากุ้งกิ่งไปตลาด กุ้งกิ่งไปตลาดเอ๊ะเป็นยังไงนะ ไปตลาดไปเจออะไรบ้าง มา
กุ้งกิ่ง
เช้าวันอาทิตย์สดใส กุ้งกิ่งเล่นขายของกับน้องกระต่ายคุณแม่ชวนไปตลาดไหมลูกกุ้งกิ่งรีบลุกอยากไปอยากไป ตรวจดูว่ามีอะไรหมดคุณแม่จดใส่กระดาษเอาไว้กุ้งกิ่งเตรียมหยิบตะกร้ายิ้มแป้นเริงร่าอยากไปไวๆถึงตลาดกุ้งกิ่งยิ้มแฉ่งของสดของแห้งตั้งแผงวางขาย กุ้งกิ่งตามติดคุณแม่ไม่หลงแน่ๆแม่จูงมือเดินไป นั่นแผงขายอาหารทะเลนี่นา กุ้งหอยปูปลาวางเรียงมากมาย แม่เลือกซื้อปลาสดสะอาดดี กลิ่นเหม็นไม่มี เหงือกสดตาใส เดินมาถึงแผงขายเนื้อสัตว์ มีเนื้อสารพัด เลือกซื้อตามใจ เลือกเนื้อสดสีไม่คล้ำ เนื้อนุ่ม กดแล้วไม่บุ๋ม จึงจะปลอดภัย แผงขายผัก มีผักสดสะอาด คะน้า ผักกาด ถั่ว หอมหัวใหญ่ ผักบุ้ง กวางตุ้ง กะหล่ำปลี กินผักดีดี มีวิตามินมากมาย
ก็แครอทด้วย
แผงขายผลไม้ใหญ่โต ละมุด ส้มโอ แตงโมผลใหญ่ มังคุด กล้วย ส้ม ลิ้นจี่ คุณแม่ใจดี แวะซื้อผลไม้ แผงขายของชำสารพัด เครื่องปรุงเครื่องเทศจัดวางเรียงราย คุณแม่ซื้อเครื่องปรุงสารพัน ทั้งน้ำปลา น้ำตาล กะปิ พริกไทย แผงขายไข่ มีไข่นกกระทา ไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้า ไข่เป็ด ไข่ไก่ ซื้อไข่ต้องคอยระวัง เพราะไข่เปลือกบางจะแตกได้ง่าย ได้ของครบตามต้องการ ซื้อไอศกรีมก่อนกลับบ้าน กุ๋งกิ่งดีใจ ไอศกรีมหลากรสหลากสี อร่อยดี หวานเย็นชื่นใจ กลับบ้านช่วยคุณแม่ทำอาหาร กุ๋งกิ่งสนุกสนานได้ไปตลาดใหญ่ ซื้อของกลับบ้านเต็มตะกร้า ตลาดจ๋ารอก่อนนะ ไว้วันหน้าไปใหม่ จบแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ ไปตลาด เด็กๆจำได้ไหมว่ากุ๋งกิ่งไปเจออะไรบ้าง เจออะไรบ้างเอ่ย ที่ตลาดขายอะไรบ้างลูก
ขายขอ
ของอะไรล่ะ
ง
เช่นอะไร มีอะไรเอ่ย มีตัง ไปตลาด กุ๋งกิ่งเจออะไรลูก ขายอะไร
ขายผักผลไม้แล้วก็ไอติม แล้วก็ขายของด้วย
เออ <laughs> ขายผักขายผลไม้ใช่ไหม ขายอะไรอีกอาหารคะ อะไร อาหารทะเลใช่ไหมคะ อาหารทะเลมีอะไรบ้างลูก กุ้ง หอย ปู ปลาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขายผักแล้วลูกผักมีอะไรบ้างคะ ฮะ ผักมีอะไรบ้างจำได้ไหม ผักมีอะไร มีคะน้าใช่ไหม ผักบุ้ง แตงกวา ใช่ไหมลูก โอเค ทีนี้พอฟังจบแล้วเป็นยังไงลูก พอจะรู้ไหมคะ ว่าตลาดคืออะไรเอ่ย ตลาดคืออะไรคะ รู้ยังเนี่ย ได้ฟังไหมเนี่ยเมื่อกี้ ฮะ ได้ฟังไหมคะ เดี๋ยวครูเพื่อนสรุปให้ฟังก็ได้ ตลาดนะลูก คือสถานที่ที่ขายของทั้งของสดและของแห้ง บางคนบอกว่าอะไรลูก มีขายของเล่นด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ตลาดเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะขายเป็นยังไงลูก ผักผลไม้ เนื้อสัตว์ต่างๆ ไข่ไก่นะคะลูก แล้วก็ของบางอย่างที่จำเป็นที่จะต้องเอามาทำอาหารใช่ไหมคะ เช่นอะไร
ใช่
น้ำมัน น้ำปลา อย่างนี้ใช่ไหมคะลูก
ค่ะ
โอเค ทีนี้เด็กๆลองดูบนกระดานสิ คุณเพื่อนติดรูปอะไรเอ่ย เห็นไหม
เห็น
มีรูปอะไรบ้างคะ
กุ้ง
ฮะ นี่รูปอะไรเอ่ย
กุ้ง
กุ้ง นี่รูปอะไรคะ
หอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่ อันนี้รูปอะไรเอ่ย
กล้วย
กล้วย แล้วอันนี้ล่ะคะ
น้ำตา
น้ำตาล เด็กๆเก่งมาก แล้วทีนี้เด็กๆเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าทั้ง4รูปภาพเนี้ยภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร รู้ไหม ใครรู้ช่วยครูเพื่อนตอบดังๆเลยโอเคไหมคะ
ค่ะ
เริ่มที่รูปแรกเลยลูก อันนี้รูปอะไรเอ่ย อันนี้
น้ำตาล
น้ำตาล น้ำตาลภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรลูก ชูอะไร Sugar โอเค sugar นะคะ sugar แล้วกล้วยล่ะลูกภาษาอังกฤษ โอ้ banana banana และอันนี้ล่ะคะ หอมหัวใหญ่ ภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก ว่าอะไรคะ on อะไร
ออนเถอะ
onion โอเค พูดสิ
ออน
onion onion รูปสุดท้ายลูก รูปอะไรเอ่ย
กุ้ง
กุ้ง ภาษาอังกฤษว่า อะไรขึ้นต้นด้วยตัว S
เอ
อะไร
เอ
shrimp พูดสิ
ชิ
shrimp shrimp อ่ะ ทีนี้ ครูเพื่อนลูก เอ้ย ครูเพื่อนมีคำศัพท์มาให้ จะให้เด็กๆเป็นตัวแทนบางคนนะคะ เอาคำนะลูกนะ คำที่ครูเพื่อนมีให้นะคะ เป็นคำนี่แหละ เนี่ย เกี่ยวกับอันนี้แหละ เอาไปติดไว้ข้างๆ ตรงนี้นะคะ ให้ตรงกับรูปภาพ โอเคไหม ทีนี้มาดูเลยคำแรก รู้ไหม อ่านว่าอะไร รู้ไหมคะ
น้ำตาล
ใช่เหรอ ใช่เหรอ ขึ้นต้นด้วยกอไก่ อะไรเอ่ย อะไร banana
กล้วย
กล้วย ใช่ไหมคะ ไหนใครจะเป็นคนออกไปติด มีตังมาเลยลูกมา
อืม
มีตังมา เอาไปติดข้างๆรูปกล้วยนะคะ โอเค มีตังเก่งมาก ปรบมือให้เพื่อนหน่อยเร็ว
ให้กำลังใจอืม
ทีนี้ต่อไปลูก อันนี้อะไรคะ sugar
ชูกา
sugar คืออะไรลูก sugar คืออะไรคะ
น้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาล น้องอาเก่งมาก ไหนใครจะออกไปติดคำว่าน้ำตาล
อืม
ให้น้องเบนเนาะ ให้น้องเบนก่อนเนาะ น้องเบนน้ำตาลอยู่ไหนลูก
อืม
โอเค คำต่อไปลูก อันนี้อะไรเอ่ย หอมอะไร
หอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่ ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะลูก ออนอะไร onion
ปลาเนี่ย
onion ไหน ใครจะออกไปติดคะ
หนู
ให้น้องอายนะลูกนะ ให้น้องอาย น้องอายไป ติดข้างหอมหัวใหญ่นะคะ ไหนหอมหัวใหญ่ โอเค เก่งมาก เพราะฉะนั้นคำสุดท้ายลูก คือ รูปอะไรคะ
กุ้ง
กุ้ง กุ้งภาษาอังกฤษเรียกว่า อะไรนี่ คือตรงในตัว S จำได้ไหม จำได้เปล่า
No
ขึ้นต้นด้วยตัว S คือ
no
shrimp พูดสิ
ยิ้ม
shrimp
ยิ้ม
shrimp ใช่ไหมคะ โอเค ไหนใครจะเอาไปติด
หนู
จีจี้เอาลูก ติดตรงกุ้งนะคะ โอเค เดี๋ยวทวนอีกหนึ่งรอบลูก อันนี้รูปอะไรคะ
น้ำตาล
น้ำตาลภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก
ชูกา
sugar จีจี้เก่งมากค่ะ อันนี้รูปอะไรเอ่ย
บานาน่าบานาน่า
อ้าวกล้วย banana โอเค แล้วนี่ล่ะคะ
หอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่ภาษาอังกฤษ ว่า
Onion.
onion โอ้เบนเก่งมากเลยลูกอ่ะอันนี้รูปอะไรเอ่ย
อ่าใช่
กุ้ง
กุ้งนะคะ กุ้งภาษาอังกฤษว่า อะไร จำได้ไหม
อ่าอ่า
กุ้งภาษาอังกฤษเรียกว่า shrimp shrimp พูดสิ shrimp โอเค อ่ะอันนี้ เด็กๆว่ามันเกี่ยวข้องกับตลาดยังไง ตลาดขายเป็นยังไง ขายของพวกนี้ไหมคะลูก
ขาย
ขายใช่ไหม โอเค ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ของอย่างนี้นะลูกนะ อยากได้กล้วย อยากได้น้ำตาล อยากได้หอมหัวใหญ่ อยากได้กุ้งให้เด็กเป็นไง ไป
ลา
ตลาด เดี๋ยว วันนี้วันศุกร์ใช่ไหมคะ เสาร์อาทิตย์ถ้าใครได้ไปตลาดนะ อย่าลืมมาบอกครูเพื่อนด้วยว่าเราไปเจออะไรบ้าง โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคไหมคะลูก
โอเค
โอเคนะคะอ่ะสรุปก่อนที่เราจะจากกันนะคะ ตลาดคืออะไร ตลาดคืออะไร เพื่อนบอกเมื่อกี้จำได้ไหม <laughs> ตลาดคือสถานที่ที่เป็นยังไงลูกขายอะไรเอ่ย
ขายผลไม้
เออ ขายผลไม้ ขายผัก ขายเนื้อสัตว์ ไหนบางคนบอกบางที่ขายอะไรด้วย ของเล่น ใช่ไหมคะ
แล้วก็ขาย
ขายอะไรลูก
ของทะเลด้วย
เออ ขายอาหารทะเลด้วย โอเคใช่ไหมคะ แสดงว่าตอนนี้เด็กๆเข้าใจความหมายของ ตลาดกันแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวรอดูสัปดาห์หน้าว่าเป็นยังไง เด็กๆไปตลาดมาแล้วเจออะไรบ้าง โอเคนะคะ เดี๋ยวครูเพื่อนจะมาถามนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ อ่ะ
เก่งมากเพื่อนๆเยี่ยมเลยเนาะ ก็ได้ภาพแล้วเพราะว่าเราเป็นครูมานานแล้ว แล้วไม่ได้มีภาพการนิเทศเลยเพราะว่านี่แหละคือสิ่งที่ พอจะต้องให้พวกเราได้ด้วย
เนี่ย
เพราะว่าถ้าไม่มานี่ เราไม่เห็นความเก่งเพื่อนๆนะ
แต่
แล้วครูมีภาษาไทยด้วยภาษาอังกฤษเสริมด้วยก็เด็กๆก็
เนี่ย
ปีนี้9 คนเนาะปีหน้าเพื่อนต้องฝึกหนักเท่าไหร่
14
14ใช่ไหมอ่ะตอนนั้นเราสมัครกี่คนที่มาอสองมีมาไหม
อ2ยังไม่เห็นเลยค่ะเห็นแต่อ1
ไม่เห็นใช่ไหม ส่วนใหญ่เขาจะมาเปิดเทอมใช่ไหม อ่าอ่า อ่ะก็ยอดเยี่ยมเนาะขอชมเชย
สองสองมาจากอบจเนาะ
อืมใช่ไหมแล้วเปิดเทอมเนาะส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่เปิดเทอมแล้ว
อืม
เพราะว่าตอนนี้ไม่เยอะคือบางคนอยากไปอื่นไปเลยนะ
อืมอืมอืม
ย้ายออกไป
อืม
คิดว่าจะไม่หรอกคิดว่าปีนี้น่าจะมาที่เราแหละเพราะว่าโควิดด้วยอะไรด้วย
อืมเขาหยุดบ่อยใช่ไหม
น่าจะ